โอเค สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยายนาลีพาลิลลี่ย่างพี่น้อง พาพาหมาย่างอีกแล้ว ลิลลี่ say hello เอฟ ซี เอฟ ซี มามีสิ come on no say hello เอฟ ซี มามี now ว้ายเสียงอีกาพี่น้องจ้าอากาศมื้อนี้ อากาศไอร์แลนด์มื้อนี้กะ คือเก่าล่ะพี่น้องครึมๆแดดๆฝน เฮ้ยมันเข้าหน้าหนาวแล้ว เข้าหน้าหนาวแล้วจ้ะ come on come on ลิลลี่ no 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 เฮ้ยมันดมอีหยังนี่ดมเหี่ยว เข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ยายนาลีกับพายางคือเก่าล่ะมื้อนี้ พาอีลิลลี่ย่าง พามันย่าง ยายนาลีกับมารีวิว โอ้ยมันย้อนแสงพี่น้องขอโทษเด้อหาลังหาลังเที่ยก็สีดำ เพราะว่ามันย้อนแสง ข่อยบ่ได้ย่างอัน ข่อยสิพาหมู่เจ้าย่างไป ไสน้อมื้อนี้ลงทะเลซะบ่ ลงทะเลได้บ่น้อ มันสิไปทะเลเฮ็ดจั่งใด เบิ่งก่อนเบิ่งอากาศก่อน อันเด้อเห็ดพี่น้องเห็ดเห็ด เห็ดอีหยังเนี่ยรอ wait wait กันลิลิ wait พี่น้องเห็ด เห็ดออกเห็ดเห็ดเห็นเห็ดบ่นี่ เห็ดดอกเห็ดจ้ะนี่ เห็ดหยังบ่รู้ กินได้บ่บ่เห็ดหน้าแหล่บ้านเฮาติเห็ดหน้ามุมหน้าเมาบ่ ข่อยบ่รู้กันว่าเห็ดหยังกินได้บ่พี่น้องออกหลายหลาย เต็มเดินอยู่แต่บ่กล้าเก็บกิน บ่กล้าเก็บกินเนาะจ้ะเนาะ ย่างอีกแล้วยายลี พาลิลลี่ย่าง เฮ็ดงานบ้านทันได้แล้วดอก พามันย่างก่อนมันฮ้อง มันอยากออกแม่ก็เลยพาย่างโอ้ยมืด มืดย้อนแสงย้อนแสงพี่น้อง ขอโทษด้วยจ้า ทางเที่ยก็ย้อนแสง ยายนาลี สิพาไปลงทะเล <laughs> ลงทะเลพี่น้องจ้า นั่นล่ะ บ่ได้ไปทะเลโดนแล้วข่อย ตั้งแต่เข้าหน้าหนาวมานี่บ่ทันได้ไปทะเล อยู่ เออ ทันได้ไปทะเลพี่น้อง ฮาโลวีนเหรอ พุ่นนี่เพิ่นจัด เขาจัดฮาโลวีนแล้ว จัดบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย จัดน้อยๆนึง อืม ยายนาลีสิไปทางใดมื้อเจ้าว่า แล้วข้อยสิไปทางใดมันสิย้อนแสง ไปทางนี้ ก็สิย้อนแสงอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ สิย้อนแสงอยู่ เฮ้ย ย้อนแสงข้ามมันเถอะแต่ข้อยสิเหลียวเห็นหมู่เจ้าบ่ ตาเร็วๆพี่น้องตาเร็วๆข้างเดียว ตาเร็วๆข้างเดียว ฮะ ตาเร็วๆข้างเดียว เป็นจังไดจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลก สำบายดีกันบ่จ้าพี่น้องจ้า ยายนาลีก็สบายดีเด้อจ้าเด้อ พาหมาย่างพี่น้องจ้า ยายนาลีมาทักทาย เอฟ ซี เฮาบ่ได้ ลงคลิปเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง <laughs> พาแต่ตะลอน ตะลอนไปใส่ ข่อยตะลอนไปอัน พาลูกไปกินอัน ไอ้อิหยังน้อ ข้อยลืมชื่ออิหยังเดี๋ยว ซูชิซูชิเออ เมื่อวานนี่ไปซูชิบ่ได้ ฝนตกก็เลยบ่ได้รีวิวให้เบิ่ง เทิงเปียกเทิงสารพัด มื้อนี้ ยายนาลีก็สิมาเว้าคลิป มาเว้าคลิปอ่า ยายนาลีอั่น มามาทักทายบ่แม่นมาเว้าคลิปมาทักทายพี่น้อง มาสร้างเป็น สร้างเป็นแท้หมู่เจ้าว่า เอ้ย สิกลับเมืองไทยกะ อิหยัง สิกลับเมืองไทยแล้วก็ อั่น ข้อยได้ยินเพิ่นอั่นออกข่าวเนาะว่า ประเทศที่ ประเทศที่ไอ้ มีจักประเทศที่เพิ่นอั่นเว้าออกสิบ่ได้กักตัวว่าซั้น แต่ว่าข้อยฟังข่าวประเทศไอร์แลนด์บ่มีแหมข้อยสิบ่ได้กักตัวติพี่น้อง เออบัดนี้ข้อยก็บ่รู้ล่ะแต่ว่าข้อยก็ได้ฉีดยาวัคซีนแล้วสองเข็ม แต่โดนแล้วล่ะข้อยฉีดแต่โดนแล้วหลายเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย ยายนาลีก็ สิได้กลับเมืองไทย เดือนธันวา เบิ่งอากาศอีกก่อนมันเป็นจั่งใดสิล็อกดาวน์รึมันสิบ่ล็อกดาวน์ มันสามมื้อดีสี่มื้อไข้ อากาศบ้านนี้ก็เลย ยายนาลีบ่ได้ลงคลิป สามสี่มื้อนี่ล่ะพี่น้อง สามสี่มื้อนี่ล่ะจ้า มันย้อนแสง กินข้าว กินข้าวกับตำบักหุ่ง กินข้าวกับตำบักหุ่งมาที่นี่อั่นกัด กัดลิ้นเจ้าของ โอ้ยเวทมามีก่อนลิลลี่เก็บขี้หมาก่อนพี่น้อง ขี้หมาบ้านนี้ก็ได้เก็บเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เก็บก็บ่ได้ บ่เก็บก็บ่ได้เด้อพี่น้องจ๋า บ่เก็บเขาก็ จั่งใดอะ บ่เก็บขี้หมาก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย บ้านนี้ ขยันเลี้ยงหมาก็ต้องขยันเก็บฉี่บัดนี้ เออ ยายนาลีก็ว่าจั่งซั้นล่ะ เอาเอาลิลลี่จั่งใดนี่ ไปทางพี่ลิลลี่ทางพี่ทางพี่ พี่พี่ <laughs> ฮัลโหล ผู้บ่าวส่ำน้อยจูงหมา ข้างหลังค่ะ มื้อนี้อากาศดีจ้าอากาศดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ยายนาลีก็ สิพาลิลลี่ย่างลงทะเล จักมันสิเป็นจั่งใดบุ ข้อยพาหมู่เจ้าไปเล่นทะเล เล่นทะเลเนาะพี่น้องเนาะไปเล่นทะเลนำยายลีปะ ผู้ใดอยากมาอาบน้ำทะเล โอ้ยยายอยากอาบเท่าน้ำทะเลประเทศไอร์แลนด์นี่พี่น้อง บ่ทัน ลงไปบ่ทันได้อั่น ตายก่อนถ้าลงไปบ่ตายญ้อนหยังเดะ บ่แม่นสิตายบ่แม่นตายญ้อนนั่น อิหยังก็ว่ายน้ำบ่เป็นเดะ ว่ายน้ำบ่เป็นเด้อันสิตายย้อนมันหนาวมันเย็น เอ้ย ขนาดเอาขา เอาขาย้อนลงซื่อๆน่ะ โทษแล้วจะเอาตีนเออ เอาตีนย้อนลงซื่อๆกะ เย็นเจี๊ยบขึ้นมาฮอดสมองพี่ไหมอีหลีเย็นอีหลีน้ำบ้านนี่เย็นเย็น สำหรับข่อยเด้นี่ สำหรับเพิ่น สำหรับคนอื่นกะ อาจสิบ่เย็น แต่สำหรับยายลีนี่เย็นคักพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิพากเลย จักนาทีแล้วเนาะนี่ยายลีเออหกนาทีแล้ว บ่ทันได้ยาวปานใดดอกพี่น้องบ่ทันพอสิบ คันสิบนาทีหรือสิบห้านาทีสิพอดี ข่อยก็สิบ่เว้า ข่อยก็สิเว้าคลิปยาวๆ สิบห้านาทีหมู่เจ้า คันสิเว้า ยี่สิบนาทีมันก็สิโดนโพดเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเว้าสิบห้านาทีนี่แหละ ยายนาลีก็บ่ได้เบิ่งข่าวเมืองไทย หลายแล้วพี่น้องเอ้ยหลายมื้อแล้ว มื้อนั้นเบิ่งจิตตก เบิ่งข่าวน้ำท่วม น้ำบ่เคยท่วมยายนาลีก็สิมาเว้าเนาะมื้อนี้ น้ำบ่เคยท่วมภูเขียว เออแถวภูเขียวถนนสิ ภูเขียวถนน ถนนชุมแพแหมพี่น้องเอ้ย มันบ่เคยตกมันบ่เคยท่วมเอาเอาข้าม มันบ่เคยท่วม น้ำบ่เคยท่วมภูเขียวจักเที่ย ปีนี้เหรอวะน้ำท่วมภูเขียวพะนะข้อยก็เงือดไหล เงือดคักเงือดแน่ เฮ้ย เงือดตัว น้ำบ่เคยท่วมภูเขียวเนาะ มาท่วม ตะลิตนพ่อแม่พี่น้อง เนาะจ้ะเนาะทุกจังหวัดทุกอำเภอล่ะ น้ำท่วมยายนาลีเบิ่งข่าว สู้ๆกันเด้อพี่น้องเอ้ย โรคโควิดก็บ่ทันซา น้ำก็มาท่วม จักว่าอีหยัง โอ้ย เบิ่งแล้วก็เบิ่งข่าวแล้วก็จิตตก พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมพากันยกนั่นยกนี่โอ้ จักสิว่าจั่งใดเนาะ ข้อยก็เห็นข่าวแล้วข้อยก็โอ้ น้ำบ่เคยท่วมภูเขียวเนาะ ป๊าดปีนี้น้ำท่วมเขื่อนแตกติหึ ข้อยก็ ตาลีโตนเนาะซั้งบ่ถูกรางวัลที่หนึ่งแหน่ ถูกรางวัลที่หนึ่งแหน่เป็นหยังสิไปบริจาค ทำบุญ ข้าวสารอาหารแห้งผู้ ข้าวสารอาหารแห้ง ผู้เพิ่นน้ำท่วมผู้เพิ่น อันนี้เนาะจันโอ้ยลิลิถืกขาแม่ ขี้ดินทราย ป๊าดยายนาลีบ่ได้มาอั่น ทะเลบ่แม่นหลายเดือนแล้วหรือพี่น้องเอ้ย หลายเดือนแล้วเด้นี่ ข้อยบ่ได้มาทะเลนี่ ป๊าดโถ มาบัดทีนี้จะว่าอั่น ต้นหญ้าต้นหยังเขียวขจีหมดเลย เขียวหมด เออ พุ่นน่ะน้ำก็ ยามมื้อเช้าก็น้ำแห้งพี่น้องเอ้ย ยายนาลีก็อันเด้อลืมเอาเงินมา ลืมเอาเงินมาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิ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  เวทเวทมามีก่อนจะรีวิวทะเลให้พี่น้องเขาเบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องยายนาลีสิรีวิว ทะเลให้เบิ่งเด้อจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง มันสิย้อนแสง หน่อยดอก วิว วิวทะเล สุดหูสุดตา คนก็หลายอยู่เดะ สุดลูกหูลูกตาพี่น้อง ลิลลี่ข้อยก็ นี่ล่ะจ้า มื้อนี้ยายนาลีพามาย่างทะเล ทะเลบ้านยายนาลีนี่ล่ะ ไปลิลลี่ลงไปเฮา ยายนาลีพามาย่างทะเลพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาโดนแล้ว อือ บ่ได้มาโดนแล้วเด้พี่น้องจ๋า <laughs> น้ำลงพี่น้อง น้ำลง ผู้เฒ่าก็หลายหลายมื้อนี้มันแดดดี คนหลายๆ นี่ล่ะจ้า คลิปนี้ยายนาลีก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย ยายนาลีก็ พาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามาเบิ่งทะเลกัน ทะเลบ้านยายนาลีนี่ ย้อนแสงตัว ย้อนแสง น้ำลง เห็นบ่ น้ำทะเลมันลง ย้อนแสง อย่าเหลียวเบิ่งหน้ายายลีเด้อ สู้แสงตาบ่ไหว แสงตาเว็น คน คนบ่ค่อยมีพี่น้องจ๋า ตาลายบ่ ยายนาลีรีวิว ล่ะจ้ะ คลิปนี้ยายบ่ ยายนาลีก็บ่มีหยังเนาะจ้ะเนาะ ฝากให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทั่วโลกอยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันเด้อจ้า เงินทองไหลมาเทมาเด้อจ้า ขอให้ เอฟ ซี ของยายนาลีร่ำๆรวยๆสู้ๆๆไปด้วยกันเนาะจ้ะเนาะ อย่าท้อแท้เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย